ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ร่วมกับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ แล้วก็กรมการปกครองทำการจับกุมหญิงสาวที่เรียกตัวเองว่าโมเดลลิ่งนะครับ มีพฤติการในการเป็นธุระจัดหานำเด็กหรือบุคคลผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ มาค้าประเวณี ซึ่งในเรื่องนี้นะโลกออนไลน์ เป็นนโยบายสำคัญของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่มีนโยบายในการป้องกันและก็ปราบปรามเหตุในลักษณะดังกล่าวนะครับ จึงขอประชาสัมพันธ์มายังพี่น้องประชาชนนะครับ หรือบุคคลที่คิดจะกระทำความผิดในลักษณะดังกล่าว โดยเฉพาะการเป็นธุระจัดหานำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีเนี่ยมาค้าประเวณีนะครับ ซึ่งไม่ว่าเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม ถือว่าเป็นความผิด และก็เป็นการเข้าข่ายความผิดในลักษณะการค้ามนุษย์นะครับ ซึ่งมีอัตราโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตนะครับ ในส่วนของผู้ใช้บริการหรือผู้ซื้อบริการเช่นกันนะครับ การซื้อบริการนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กนะครับ บุคคลอายุต่ำ 18 ปีเนี่ยก็มีความผิดนะครับ อัตราโทษสูงสุดเนี่ยถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิตนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้หากพี่น้องประชาชนพบเห็นการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ยสามารถโทรศัพท์แจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน 1599 ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือโทรศัพท์ไปที่ 191 นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ขอบคุณครับ